สวัสดีครับคุณมาลอดผมมาจากสำนักข่าว ROV นะจึงปังไทยแลนด์ครับผมขอสัมภาษณ์คุณมาลอดได้ไหมครับว่าที่เขาว่ากันว่าคุณมาลอดเนี่ยกลัวเมียจริงหรือเปล่าครับ
เฮ้อมาหลอดเนี่ยน่าจะกลัวเมียเช้าผมถีบค่ำผมก็ถีบ
ที่เมียเหรอครับ
เช้าถีบจักรยานไปซื้อส้มตำค่ำถีบจักรยานไปซื้อแฟบ
โอ้โหถือว่าเป็นพ่อบ้านที่สุดยอดเลยนะครับผมแล้ววันนี้คุณมาลอดมี plan จะทำอะไรดีครับ
ถามด้วยดีวันนี้ผมจะมาปาดเป็นภาษาเทพ
คือยังไงครับผมคุณมาลอด
ก็ไม่คืออะไรทั้งนั้นเลยช่วงนี้ดูโอฮาร่าบ่อยภาษาเทพยังติดอยู่ในหัวอยู่เลยเนี่ย
โอเคครับผมถ้าคุณผู้เบิ่งพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
รอเรือมึงจะชัดไปไหนเดชาคลิป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาปาดเมียไอ้ไม่ใช่ปาดเป็นภาษาเทพความในใจหลุดออกมาเส้นได้
และถ้าวีลาดูคลิปนี้อยู่รับรองครับมีคนหัวแตก เฮ้ยพี่เบ้าให้สอนเติมเกมหน่อยขอคุ้มๆนะ
ขั้นตอนแรกก็คัดลอก Open ID ขั้นตอนที่2และน้องไม่ต้องซีให้เปิดเข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ยรับรองเร็วจียิ่งกว่าวิ่งหนีหมี
เดี๋ยวพี่ชายผมมาเติมเกมนะไม่ได้มาเข้าป่าแถวรัฐเท็กซัส
อ้าวเหรอ สงสัยอธิบายผิดไปหน่อยเอาไปนะ
ก็ว่าพี่หมีที่ไหนวะ
ให้ไปที่เว็บไซต์พ่อมด
เย้เย้
แล้วเราก็กดเลื่อนดูเลื่อนหา
เย้เย้
กดวาง Open ID ที่เราคัดลอกมาแล้วก็เลือกหาจำนวนคูปอง
โอเคพี่ชายผมเติมไป3 ล้านแล้วชำระเงินได้ทางไหนบ้าง
ชำระเงินได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังพอเพหรือทูวอลเล็ตนะจังงังก็แค่มีตังก็ชำระได้เลยนะน้องบ้าเวอร์
เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยพี่ชายแล้วรอนานเปล่า
3-5 นาทีต้มมาม่าเสร็จพร้อมเล่นเกมเลย
โอ้ย skin ต้องมามาม่าต้องมี
เฮ้อเตรียมรับพลังของปาดภาษาเทพมางสลับโปง เฮ้ยสงสัยมันยังไม่แรงพอมางสลับโปงเนี่ยใจเย็นเมี่ยงสลับเปเรียบร้อย <laughs> แล้วอะไรคือเมี่ยงสลับเปวะ
โอ้โหเมี่ยงสลับเปนี่มันแรงจริงๆ
เฮ้หมงสางหมีเดี๋ยวใจเย็นสิว่าโอมาโอ้โห
หมังสลับปีเลย
งัก
กึย งักกึย กักกึย
และแล้วคลิปประเภทนี้มันก็วนมาอีกรอบครับคุณผู้ชมคลิปประเภทนี้ว่าคุณผู้ชมไม่หาแต่คนภาคหาเองอย่าเว้ยอย่าเว้ยอย่าเว้ยเว้ยเว้ย
ความรุนแรงของการป่าภาษาเทพระดับยายพันธุ์หมงงึกเงยโอ้โหไม่ตายใช่ไหม ต้องเจอดิอุบลงึกเงยเฮ้ยอุบลงึกเงยก็เอาไปลงเลยเนี่ย
แล้วอะไรคืออุบลงึกเงยวะ
และถ้าคุณสงสัยนะครับว่าทำไมเกิดคลิปนี้คำตอบก็คือผมดูโอฮาน่าครับผมดูตลอดแหละแล้วช่วงนี้ดูเยอะเป็นพิเศษด้วยติดภาษาเทพมีครั้งหนึ่งผมดูซีรีส์ในการจับจระเข้ใน Netflix ผมนี่อยากลงไปฟัดกับจระเข้เลย
ดีนะมันไม่ได้อยากดูหนังญี่ปุ่นเนี่ย
โอมามากันป้อมเลยเพื่อนโอมามากันป้อมเลยเพื่อนรับไปหมีใส่เฮ้ยโอ้โหสงสัยมันเบาไปต้องนี่เลยอาเบยเจี๊ยบหมี
จะจวดปะล่ะ
ยังเหลือสจวดอีกตัวหนึ่งรับไป
สวัสดีฮะ
เต้าหะเดยเงิง
เออ เต่าอะไรเงิน เต่าอะไรเงิน เต้าหาได้เงิน เต้าหาได้เงิน คืออะไรวะ
เรียบร้อยครับเป็นตามที่คาดผู้ชมไม่หาแต่คนทำหาเองกูเหลือจะเชื่อมึงทำคลิปนี้มาให้ใครดูเดี๋ยวกูถามหน่อย
อย่าทำอะไร carry เหล่านั้นรับไปเลยดาบกึ่งงึงแปะ
กึ่งแปะ กูจะทำคลิปนี้จบไหมเนี่ย กึ่งงึงแปะ แปะ
กราบขออภัยนะครับคุณผู้ชมอ่านไม่ฮาแต่ก็ช่วยเห็นใจเจ้าของช่องเขาหน่อยเถอะเจ้าของช่องเขาฮาทนอีกนิดนะครับเดี๋ยวเจ้าของช่องก็โตแล้ว
เริ่มชักไม่ดีแล้วรูปเกมมันชักเสียเปรียบคิดถึงเมียที่บ้านเหลือเกินเฮ้ยโอบางเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอรับนี่หน่อยไหมมึงเฮ้ยตกแล้วก็ฮกกันแทนะโอ้โหสงสัยเบาไป แต่เดี๋ยวก่อนเพราะมันยังมีม่องสลาฟามึงยังอยู่อีกเหรอม่องสลาฟาเลยนะเว้ยโอ้ยเหมียงสั่งแม่ กว่าจะตายได้
สัมผัสได้ว่าเมื่อกี้คนพากย์เกือบหลุด
เอาหน่าอยู่บ้านมันเครียดเมียใช้ซักผ้าอย่างเดียวเลยเฮ้ยเดี๋ยวว่าตรงนั้นทำอะไรกันวะรับนี่ไปไซบีเรียนเมียงป้า บ้านะขนาดไซบีเรียนเบี้ยงป้ายังเอามันไม่ลงอีกเหรอนี่มันความสามารถระดับยายพันธุ์
ยายพันธุ์แม่ไอ้สจวตน่ะนะ
ไม่ได้การและลูกเกมเสียเปรียบเกินไปละ
รับไปสักหมังสเลเหมโอ้โหไม่ตายด้วย
แบบนี้ต้องใช้เหมยมังสละอึกกึกโอ้โหยังไม่ตายอีกแบบนี้โอ้โหหมีสาเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นทำอะไรกันอะล้วง carry แล้วเหรอเฮ้ยปึ๊กจะเลยมังอ้าวไม่โดนโอ้โหเฮ้ยไปแล้วเว้ยแบบนี้ต้องเจอเมี่ยงอีสานจับอ้าวมันมีเกิดไว้ใจแล้วครับสักพาคามได้ประดุกของแก
เดี๋ยวแล้วคำว่าเมี่ยงอีสานมันเป็นภาษาเทพด้วยเหรอวะ
เอาหน่ะขนาดพี่ยัดล็อกแปดก็ยังใช้คำว่าทอดยังไงอยู่เลย
หัวจะปวด
เดี๋ยวนะนั่นมันเฮ้ยเร็วมันจะล่อ carry ตูแล้วเว้ย
รับไปหงมาเลยงัก
หงมาเลยงัก โอ้ แล้วคนดูไม่หากูหาอยู่คนเดียวเหมือนทำคลิปสนองนี้ตัวเอง
เพิ่งรู้อ่ะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นสิวะนี่มันป้อมสุดท้ายของทีมตูแล้วนะโว้ยใจเย็นสิหมางเฟิงหมิน
กระโดดสักเลย
โอ้โหมึงมากระทั่งชื่อภาษาจีนมึงไม่ยกหงไฟหงมาเลยอ่ะ
ก็จะยกหงเฟยหงมาตอนที่ป้อมแตกไป3ทางแล้วจ้า
แล้วคำว่าป้อมแตก3ทางภาษาเทพพูดไงวะ
เหลียงซึกอัก
ซึกอักไม่ด่า ด่า นางยุ้ยใจยัก ยังอยู่จ้ะ
เดี๋ยวนะไอเออโลมันเอาอีกแล้วนะเฮ้ยใจเย็นนะ carry ตูนะไว้ รับไป ไม่กระดึกไง ไม่
<laughs>
ได้โปรดอย่าเข้ามาในป้อมของดิฉันเพราะว่าป้อมดิฉันจะแตก รับไป หมิงนปกรณ์
เดี๋ยวอะไรคือหมิงนปกรณ์วะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันซาดิสดีว่ะ
รับไป
หมอนสลองอีก
โอ้โหกูโดนหมอนสลอนอีกฆ่าตายกูต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ย
แล้วประเด็นคือตอนนี้แตก3ทางไงกูจะเอายังไงดีวะเนี่ยโอ้ยครีมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนโอ้ยครีมว่าหนักเลยเจอยู่ฝ่ายตรงข้ามปาที่เกือบแห้งโอ้ยหมังสลงหมีเอือ ฉันยังอยู่ไปแล้วเว้ย
อะไร
รับไปสิงหลังเหยเฮ้ยกูรอดยังไงวะเนี่ย
บ้าเอ้ยไอ้สิงหงังเงยนี่มันความรุนแรงระดับยายพันเลยนี่หว่า
เอาละตังมีมากมายขอออกดาบแดงอีกสักชิ้นแล้วกันว่าแต่ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นวะน่ะเฮ้ยใจเย็นสิรับไป
กึกนะเหลิงเหย
กึกนะเหลิงเหย กึกนะเหลิงเหย กึกนะเหลิงเหย
ในขณะที่คุณผู้ชมเกาหัวเครียดอยู่ว่ามึงเล่นอะไรของมึงแต่คนภาคมันขำปอดโยกไปแล้ว
ยังไงคลิปนี้ก็กล่าวขอขอบคุณคุณพี่โอฮาน่านะครับขออนุญาตนำภาษาเทพมาใช้เนี่ยพอดีว่ามันค่อนข้างที่จะชอบเป็นพิเศษเลยเนี่ย
ปกติภาษาเทพว่าคุยกับเพื่อนเนี่ย
เพื่อนในจินตนาการฉันมีกว่า1,800,000ชีวิตเฮ้ย
หูทวนลม
รับไปเมียนสเลอปี
เฮ้ย ฮะเดี๋ยวนี่กูตายเพราะสเลอปี้เหรอเนี่ย
ก็ยังดีกูตายเพราะเหมียงสังเมเนี่ยกูยังแค้นไม่หายเลย
เฮ้ย
โจเองครับ
ไอ้บักสจวนเดี๋ยวว่ามาทำไมวะรับไปมัมเจอ
โอ้โห เดี๋ยว
โอ้ยถือว่าสจวตโชคดีไปเกือบตายเพราะหม่ำจกมกแล้วไหมมึง
ลำคาญวีล่าอยู่บ้านไม่พอต้องมาลำคาญที่เจอยู่อีกโอ้ยรับไปเหมียงดอนนะ
ยิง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 
เดี๋ยว
แล้วอะไรคือเหมียงดอนนาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยแปลกๆเหมือนเห็นซาดิสเดี๋ยวนี้
เออ
อ้าวมีจริงด้วยรับไปโมยสลกบกนี่ไงอ้าวยังไม่ตายอีกโมยสลักงัก
โอ้ยสลกมกอะไรวะ
ไม่ก็สังลกงกสลักงักมึงต้องตายสักอย่างเหรอวะ
ทำไมกูตายแต่คำแปลกๆทั้งนั้นเลยวะ
ถึงแตกสามทางแต่ใจยังสู้จะหนีไปไหนเลยเฮ้ยขึมจังนะ กู
จ่ายเพราะขึมจังนะ
เดี๋ยวนะเออตี้มันเอาอีกแล้วเหรอวะนะเฮ้ยใจเย็นสิวะอ้าว
จะหนีไปไหนล่ะฮะ
ยังไม่ได้ปาดเลยเป็นไรตายวะนะ
ความหล่อของคนมีเมียมันทำให้เออตีใจแตกตายเลยค่ะ
เดี๋ยวเออร์ตี้อย่าลากไม่ใช่แบบนั้นสิวะ
โอ้จุดจบมันใกล้เข้ามาแล้วสินะฝ่ายตรงข้ามได้ God Slayer ป้อมแล้วแตกสามทางโอ้จบแล้วชีวิตเออตี้เขาอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเหมียงดำนาเฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอตายสักทีสิวะ
เออตีมาแล้วค่ะ เออตีค่ะ อะไรนะ เนี่ย
สามตัวที่เหลือ
หูทวนลม
รับไป
เฮ้อ
หมูหงางไงเฮ้ยยังไม่ตายเว้ยรอดได้ไงวะกู
กูตายคำแปลกๆอีกแล้ว
โอ้โหสภาพเลือดป้อมเฮ้ยทุกคนใจเย็นขอเติมเลือดก่อนโอ้โหไอโอบา โอบาอย่านะเว้ยส่งหลังหมี สุดท้ายก็แพ้ไปแบบสวยงาม
แดกสามทางภาษาเทพคืออะไรนะ
มักกักเอ้ย
เดี๋ยวทำไมมันไม่เหมือนรอบแรกวะมั่วแล้วเนี่ย
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมแต่ถ้าหากมีคำหยาบคายหรืออะไรที่ผิดพลาดไปเนี่ยก็กราบขออภัยนะครับผมและสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมได้มาทำภาษาเทพทำไมได้มาทำอะไรแบบนี้ก็คือถ้าเป็นผู้ที่ติดตามผมมานานจะรู้นะครับผมว่าถ้าในชีวิตผมเนี่ยไปเจออะไรมาหรือเป็นช่วงไหนก็ช่างของชีวิตแล้วมันอยากทำคลิปอะเข้าใจไหมเช่นช่วงนี้ผมไปดูภาษาเทพไปติดภาษาเทพผมก็มาทำเป็นภาษาเทพมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมไปดู อะไรแต่งมาตับแต่งคอแต่งผมก็มาทำเป็นคลิปแต่งก็คือโอ้โหแรงบันดาลใจเพียบคลิปนี้ช่วงท้ายค่อนข้างที่จะรวบรัดไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าข้างๆบ้านเนี่ยเขามีวงดนตรีเข้าแล้วเสียงกองเสียงอะไรปุ้มตุ้มตุ้มตุ้มเต็มไปหมดเลยก็ผมกลัวว่ามันจะเข้าไมค์เลยค่อนข้างที่จะรีบมากๆผมขอตัวไปพักก่อนนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองและดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับผมเป็นห่วงนะครับอย่าออกไปตากลมข้างนอกนะครับผมมันหนาว <laughs> ไปก่อนนะครับผมรักทุกคนมากมายจ้าบ๊ายบาย
มั่ว